โอ้ย อากาศดีอยู่เด้มื้อนี้นะ อากาศดีอยู่จ้า สายๆน่าจะมีแดดละมั้ง เอ้ย บ่ายๆอาจจะมีแดดมั้งหนูพระอาทิตย์อยู่ทางโน้น ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องป่ายวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ วันนี้นางหยุดงาน คิดว่ามื้อนี้น่าจะออกเรือตกปลากับพ่อใหญ่ค่ะ ตั้งแต่ได้เรือมามาทันได้ออกเรือตกปลากับพ่อใหญ่เมื่อวานพ่อใหญ่ได้ปลามาหลายหลายพี่น้อง ได้มีได้มามีแต่ตัวใหญ่ๆอีนางกำลังจะไปเอาไก่กับตีนไก่มาต้มต้มเส้นกินนึกอยากกินต้มเส้นร้อนๆอันนั้นนั่นอันนั้นเป็นพื้นพื้นทำความร้อน เพราะว่าเดือนหน้าเดือนหน้าเรือนกระจกจะมาส่งพี่น้องคะแล้วอันนี้พ่อใหญ่เพิ่นไปซื้อเรือนไอ้ไปซื้ออันพื้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเนี่ยมันสิหนาวหลายพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยไปซื้อแผ่นทำความร้อนที่ว่าติดกับพื้นน่ะนะนางสิไปเอาไก่ไปเอาน่องไก่กับตีนไก่จ้ะมาทำอันต้มเส้นกินพี่น้องเอ้ยนึกอยากกินต้มเส้นบรรยากาศมื้อนี้ดีดีค่ะ มีลมอยู่เด้แต่ว่าบ่ค่อยหนาวส่ำใดดอก ลมเย็นสำบายสำบายจ้ะเปิดโรงรถก่อนไม้ไปขนไม้มาทันได้ตัดแล้วพี่น้องมีแต่ท่อนใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเถอะพ่อใหญ่เพิ่นยกได้จั่งใดพุ่นน่ะโอ้ยไปตัดกันสองเอ่อสองเฒ่าเด้พี่น้อง ไปตัดกันมีแต่วัยเกษียณมีพ่อใหญ่กับหมู่พ่อใหญ่คนหนึ่งเบิ่งตัวตอนใหม่จักปีมาแล้วนี่โอ้ยแล้วขนขึ้นมาพี่นะเบิ่งท่อนนี่เถอะพี่น้องเนี่ยเนี่ยท่อนเนี่ยขอโทษขออภัยใส่ตีนเพราะว่าอีนางบ่มีมือ <laughs> เนี่ยอันนี้เครื่องตัดไม้ของเราหน่อยๆพี่น้องอืมอันนี้ไม้ที่ว่าอีนางกับพ่อใหญ่ไปตัดกันมา ไปเอากันมาแล้วก็มาเรียงเรียงเรียงไว้จ้ะเห็นปะเอาไว้ใส่ปีหน้าอุ้ยรถไอติมรถไอติมขายรถไอติมมาขายนี่น่าเสียวไกลสงสัยจะต้องได้เลื่อนรถจ้ะเพราะว่ามันอยู่ข้างในพุ่นนะตรงนี้นางคงสิเข้าบ่ได้ละมั้งคงสิต้องได้เลื่อนรถเออเลื่อนรถก่อนจักหน่อยเอาแบตรถออกก่อนเดี๋ยวนางเลื่อนรถกันเด้อเลื่อนรถกันพี่น้องต้องเลื่อนรถออกจักหน่อยหนึ่งถึงจะเข้าไปเอาไก่ได้ขับออกไปไว้ข้างนอกเลยบ่เหรอขับออกไปไว้ข้างนอกเลยดีกว่าขับรถออกจากโรงรถพี่น้องได้ยินได้ได้ได้ยินเสียงเวลาที่นางหมุนพวงมาลัยบ่เสียงมันจะอีดแอดอีดแอดจ้ะมันเป็นเสียงอีดแอดอีดแอดตรงเวลา เวลาหมุนพวงมาลัย ไปเอาไก่กัน โอ้ยรถอีนางมีแต่ขยะพี่น้องเอ้ย รถคนเฮ็ดงาน เดี๋ยวรอน้องสาวมาก่อนให้น้องสาวมาอันล้างรถให้ทำความสะอาดรถให้เบิ่งค่ะมีแต่ขยะ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่ก็ยังบ่ทันได้กินอาหารเช้าดอกเพิ่งจะตื่นกันมา ตื่นสวยมื้อนี้นอนตื่นสวยๆจักหน่อย น่องไก่เป็นเป็นเป็นปีกบนเป็นเป็นน่องเป็นน่องบนจ้ะนี่อีนางซื้อมานี่กิโลละ รู้สึกว่าจะราคาถูกมันลดมันลดราคาอีนางก็เลยซื้อมาสองถุง ถุงหนึ่งมันได้จักกิโล ถุงละกิโลกว่าพี่น้อง ในตู้ฟรีซมีแต่ปลาพี่น้องเอ้ยเออ มีแต่ปลามีแต่ของกินของแช่แข็งนี่ค่ะ ของแช่แข็งนี่ถามว่าถ้าเกิดว่าเอาเอาไว้ในช่องฟรีซแบบเย็นจัดๆแข็งจัดๆมันก็มันก็บ่ดีเดะพี่น้อง เพราะว่ามันมันมันเป็นมันเป็นแบบนี้ มันเป็นขาวๆแบบนี้เห็นบ่ปลาคือกันปลาถ้าเกิดว่ามันเย็นจัดๆยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบอากาศติดลบน่ะนะพ่อใหญ่เพิ่นสิถอดปลั๊กเพิ่นสิถอดปลั๊กตู้แช่ฟรีซออกเพราะว่ามันเย็นจัดพอมันเย็นจัดแล้วมันเฮ็ดให้อาหารที่แช่แข็งเนี่ย สภาพบ่ดีพี่น้องคะอือไปอีนางได้แล้วได้ตีน อีนางมีอันนี้หัวไชเท้ามาด้วย อีนางได้หัวหัวไชเท้านี่มาตอนที่อีนางเฮ็ดงานอยู่ร้านอยู่ร้านไทยอยู่ร้านขายของชำอยู่เมืองวูสพี่น้องคะแล้วทีนี้หัวหัวไชเท้ามันมันเอ่อมามันก็ราคาสูงเนาะพี่น้องเนาะเอามาขายมันก็ราคาสูงอะนะก็บ่ค่อยมีคนเขาอ่าเขาซื้อกินกันแล้วทีนี้มันมันมันอยู่โดนมันอยู่โดนแล้วคุณภาพมันก็แบบมันเหี่ยวอะนะเจ้าของร้านเพิ่นก็เลยให้อีนางเอามากิน อีนางก็เอามาปอกเปลือกหั่นหั่นหั่นไว้เอาไว้ถ้าต้มซุปเอาพี่น้องคะ อ้ายอากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวอีนางเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วจะออกเรือกับพ่อใหญ่จักหน่อยหนึ่งเพราะบ่ได้ออกเรือโดนแล้วพี่น้องมื้อนี้อากาศดีมีลมเย็นๆบ่ค่อยหนาวส่ำใด ออกเรือจักหน่อยหนึ่งค่ะ ภาวนาขอให้พระอาทิตย์ออก ขอให้แดดออกเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดกับข้าวกันก่อนพี่น้องค่ะ อุ้ยมีแสง พี่น้องมีแดดมีแดด นี่นี่นี่ออกแล้วออกแล้ว แดดแดดออกน้อยๆแดดอ่อนๆ